สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผม ทรง เสยสั้น ลากไซก็สั้น ใช่ไหมครับพี่ ไม่ต้องไว้แล้วลากทรงลากไซ เอาจอนไว้นิดนึง เดี๋ยวจอน มันจะสั้นไปจะเป็นผู้ชายไป ตัดยังไงก็ได้ให้ลูกค้าเป็นผู้หญิงอะยกเว้นลูกค้าเป็นทอมหรือว่าชอบสั้นๆไม่แคร์โลกอะไรเงี้ยเรา ลุยตัดได้เลย มีมะม่วงนี้ตัดผมล่าสุดนี่กี่เดือนแล้วพี่
อืมจำไม่ค่อยได้2 เดือน3 เดือนเนาะ
ของพี่นี่มะม่วงพันธุ์อะไรพี่
เคี้ยวเสวยไหม
เหรอมีเคยกินพันธุ์ขายตึกไหมเมื่อวานไหมครับ
อ๋ออร่อยขายตึกนั่นน่ะ
ทั้งแม่ของคุณมกพรมีรันโคตอ่ะ เขาทำข้าวเหนียวมะม่วงมาฝาก
อ่าฮะ
ผมก็เพิ่งได้เคยกินแน่นมากเลยนะ
ขายตึกอร่อยค่ะ
นะครับพี่แล้วมีแบบผ่อนตึกมีไหม ดาวตึก แต่ต้องขยายพันธุ์ใหม่นะมันก็จะขายตึกผ่อนตึก ดาวตึก
มันกินได้ทั้งแบบหำหาบแล้วก็แบบ
เหรอ
สุกทำ
ถ้ารสชาติเป็นไงพี่ถ้าเป็นมะม่วงดิบๆอ่ะ
ก็ อืมันก็อร่อยนะแต่ว่ามันก็แล้วแต่คนชอบอ่ะ
โอเค
มันก็มีความมันนิดนึง
ครับ วันนี้นะครับผมจะตัดผมทรงเสยสั้นแล้วกันนะครับ ก็คือเราจะตัด ความสั้นของรากไทรประมาณเป็นรอยเนี่ยให้เหลือแค่นิ้วเดียวพอ นะครับ แล้วก็ด้านข้างคว้านหูไปเลย
อืม
เราก็จะตัด หาฐานความยาวก่อน จะตัดไปเลย ตัดไปเลย หาฐาน ขอบหน้าไปก่อน ด้านข้าง ออกตัวไปเลย สีลงมาตัด สีลงมาแล้วก็ตัด ยกขึ้น ตัดซิกแซกขวางเสย เลย2 นิ้วตัดทิ้งเลย2 นิ้วนะ ตัดไปทีละแถวสี่แถว ที่สี่ตัด ค่อนข้าง ก็ตัดขึ้นมาเลย ทรงเสยแบบ advance นะ ตัดเลย ยกขึ้นแล้วตัดเลย ยกขึ้นแล้วตัดเลย หมุนตัดไปเรื่อย ตามเข็มนาฬิกาเห็น guideline ไหมเนี่ยตัด นะ ก็เรียกว่าตัดผมแนวตั้งนะ ตัด ถ้าตัดกลับ ตัดกลับ แปลงผมแนวตั้งค่อยตัดไปเรื่อย guideline อยู่นี่ ตัดเท่า guideline นะ guideline อยู่นี่ตัดไปเรื่อย เลย2 นิ้วตัดทิ้ง ง่ายๆ ไปฝึกหัดตัดได้ฝึกหวีฝึกคีบ เห็น guideline ไหมเนี่ย เราไม่ได้ทิ้ง guideline ไปไหนนะ เราก็ยังอาศัย guideline ช่อชี้นำ guideline ไปว่าช่อชี้นำ ตัวอย่าง ตัดเรื่อย คีบมาเลย เลย2 นิ้วตัดทิ้ง นะ เนี่ย guideline อยู่นี่ตัด จับหวีที่ปลายหวีเนี่ย นะใช้บริเวณปลายหวีในการเกี่ยวนะ เกี่ยวข้าวมันเป็นหรือเปล่าพวกเธอ ถ้าเธอเกี่ยวข้าวไม่เป็นพวกเธอก็ไปรับจ้างเกี่ยวข้าวก็ได้ แต่ตอนนี้เจ้าของนาญาติพี่น้องเขาจ้างรถเกี่ยวข้าวหมดแล้ว เราก็ต้องมาเกี่ยวอย่างอื่นแล้วกัน ชาวนายุคใหม่ ใช้เครื่องจักรทดแทนแรงงานคน ต่อไปเด็กรุ่นใหม่ก็ต้องอะไรไปฝึกงาน ทำนาใช่ไหมพี่มะม่วง ไปฝึกงานทำนาทำไร่อะ
เกษตรกรจะมาแรงนะ
ใช่ ต้องไปขอฝึกงานที่นี่ เพราะไม่มีใครสอน ครับดูแค่ ใช้ทอยนะครับไม่ต้องไปคิดเยอะ ใช้อะไร ให้ฟันปลาทะลวงไปเลย โอเวอร์คนทัดตัดไปเลย ตัดไปเลย ทรงเสยเนี่ย ไปตัดได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะมันก็ดิฟไปออก จอนนะผมจะเอาสั้นประมาณกลางใบหูนะพี่ มะม่วง
ได้
นึกถึงกล้วยหอมไปได้ไงวะ จิตใจ ไม่ได้เจอกันนานก็ต้องตัดให้มันสั้นๆหน่อย หาเรื่องตัดตรงสั้นทุกจุดอ่ะ ประมาณนี้ก่อน ประมาณนี้ ชุนชุนแต่งแต่งแต่ง กี่ช้อนขึ้นแล้วตัด ยกขึ้นตัด ตัดจากบนลงล่าง ขับหูไปข้างหน้าแล้วก็ว่าตัด แล้วก็เลย ค่อยๆค่อยๆค่อยๆให้มันซอฟต์หน่อยอย่าให้มันกระด้าง ก็ยก ขึ้นตัด ยกขึ้น layer ขึ้นไป ถึงกลางใบหูก็หยุดถึงกลางใบหูเนี่ยก็เลี้ยวๆออก ตัดระดับไหนนี่ ประมาณนี้ ไม่เหลือเนี่ยจากโคนจากท้ายทอยนะมาถึงปลายผมประมาณนิ้วนึงนะ เราจะตัดอะไร ให้เหลือแค่เซนเดียวก็ได้คุยกับลูกค้านะ จะตัดชิดโคนผมหรือตีนผมก็ได้ ขอให้ได้คุยขอให้ได้บอกลูกค้า ให้เขาอนุญาตหรือมีส่วนร่วมนะจะได้รอดตายพวกเรา จะได้ไม่พลาด ทุกจุดมีความสำคัญหมดนะ เนื่องจากจะต้องมีการสอบถามลูกค้าออกแบบ ให้มันอะไรเหมาะตัว ถึงไม่ทะเลาะกัน พอย ครับ ลงไปข้างหน้าแล้วก็ตัดแทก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 อ้อมไปหูนะ หลบคมกรรไกรด้วย พอยนะ ตัดตรงแล้วก็ตัดซิกแซกไว้คัตติ้งไปปลายให้มันซอฟต์ มันจะได้ไม่กระด้างนั่นเอง แล้วก็อะไร ผมบนหูนะ ตัด ตัดขึ้นไป ยกขึ้น over scissor comb cut หรือกรรไกรเหนือหวี เรียก scissor over comb ก็ได้ พับหูไปข้างหน้าแล้วก็ตัด ใช้ปลายกรรไกรตัดอ้อมใบหูนะครับระวังหูลูกค้า จิตใจอยู่ที่ปลายเส้นผมและปลายกรรไกรนะจิตอย่าวอกแวก อย่าไปนึกถึงลูกอย่าไปนึกถึงเมียอย่าไปนึกถึงผัวนะ ปล่อยมันหากินเอง จิตใจจดจ่อ เพ่งเล็ง อยู่ที่ปลายกรรไกรนะมันจะได้ไม่พลาดนั่นเอง ตอนนี้เรากำลังตัดผมอยู่นะ เราก็บอกตัวเอง เรื่องอื่นเก็บไว้ก่อนตัด เราต้องจำให้ได้ว่าอะไร เราจะตัดจอนให้มันอยู่ระดับ กลางใบหูเลย จอนสั้นหน่อยเอาขึ้นอีก ขึ้นอีก เอาขึ้นอีกเป็นอะไร เป็น V shape เป็นกรอบตัว V นะ แล้วก็พอยปลายจอนให้มันซอฟต์ให้มันนุ่ม ให้มันบางผิวพอดีพอดีนะ ตัด พับหูไปข้างหน้าแล้วตัดอ้อมใบหูครับยกไหล่ขึ้น ยกแขนขึ้นนะ โค้งนะ ข้อมือเห็นไหม ข้อมือไหล่ต้องยกขึ้นตามนะไม่ใช่ไปแต่นิ้ว มันต้องสัมพันธ์กันทุกสัดส่วนนะ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับอะไรกรรไกร นะ ผมลูกค้ามีสามสีเราก็อะไรปล่อยวาง ทำใจ ต้องเกลี่ยสี เกลี่ยสีให้มันกลืนๆตัดให้มันเป็นธรรมชาติ อย่าตัดให้มันเป็นคลื่น เมื่อวานนี้คุณแม่น้องอะไรน้องยิ้มนะ ก็พาลูกสาวมาตัดผมนะคุณแม่ก็ตัดผมให้ ลูกสาวมาตลอด ก็แบ่งไปแบ่งมา อันนั้นก็ไม่ว่ากันเพราะว่านั้นเป็นตัดให้ลูกสาวไม่มีได้เสีย ตัดหนุกๆทีนี้เราก็อะไรมาตัดขนอ่อนออกขนอ่อนที่อยู่หน้าหูหลังหู ตรงนี้ ใช้ปัตเตอร์เลียน ดีเทเลอร์ไล่สายนะ ลากลงลากลง เราเป็นช่างเราก็ต้องตัดนะตรงเนี้ย เขาไม่ได้สั่งเราตัดเลยนะครับถ้ามีพื้นฐานของ barber ใช้ไวบิโซนนะครับหรืออะไร ตัวกันขอบ trimmer มันก็จะเป็นผลดีในการเป็นช่างซาลอนนะ ถ้าเราไม่ถนัดเรื่องไวมิโซนแล้วก็ใช้อะไรปัตตาเลี่ยนของขนอ่อน เก็บออกช่วย พับหัวตัดออก ตัดทุกเส้น อย่าให้เหลือเส้นเดียวก็อย่าให้เหลือ ขนอ่อนใต้ใบหูเนี่ย ทำ ผมย้อนเนี่ยไถทิ้ง ตัดถึงไหนล่ะถ้าตัดเนี่ยขนอ่อนตัดแค่เนี้ย ถ้าจะขึ้นเยอะไปถึงไหนถึงแค่ตีนผมเนี่ย หรือว่าเรียกอะไร จุดที่ผมมันขึ้นหนาแน่นที่สุดนั่นเอง นะบางคนก็ไม่รู้ว่าจะตัดถึงไหน สอนทุกคลิปหมื่นกว่าคลิปแล้ว ทั้งผมหญิงผมชายดูให้เต็มที่ไปเลย สอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะบอกต่อๆกันด้วย แต่งกรอบทรงให้เป็นรูปตัวอะไรกรอบทรงให้เป็นรูปตัว U นะครับ เราจะออกแบบอะไรให้เป็นรูปตัว V ก็ได้ มันมีสองฐานนะหรือสองแบบง่ายๆ มันเนี่ยขนอ่อนไถทิ้ง ถ้าพวกเธอไม่ไถทิ้งนะ ร้านอื่นเขาตัดให้ลูกค้าเนี่ยลูกค้าก็จะติดอกติดใจพอถึงเวลาผมยาว เขาก็จะนึกถึงช่างที่บริการประทับใจ รู้เองเป็นเองไม่ต้องให้ลูกค้าบอก ช่างบางคนก็ ตัดไม่เป็น เสียเงินเสียทองเรียนตัดผมมา 2-3 หมื่น แต่การขอบไม่เป็น ไม่ได้นะต้องให้ครูบาอาจารย์สอนให้ครบ มันถึงจะทำงานได้นะ ใครคนอ่อนออกถึงไหน หายไปถึง กลางใบหูเลย แล้วก็แต่งกรอบทรงให้มันเป็นรูปอะไร ตัววีจอนวี ทำให้มันอะไรให้มันสลิมให้มันเรียวให้มันเพียว จอนก็อย่าอ้วน ลูกค้าอ้วนก็ เรื่องของเขา แต่เราต้องทรงผมต้องเฉียบ มันถึงจะไปแข่งขันมันถึงจะไปเอาใจลูกค้าได้ มันถึงจะไปนั่งในหัวใจของประชาชนได้ พอเขาติดใจแล้วเขาจะมาเอง ตัดผมสวยเดี๋ยวลูกค้าก็มาเอง ไปอยู่ในรูลูกค้าก็ตามไป เหมือนร้านอาหารอร่อยที่อร่อยอยู่ไหนก็ตามไป ไม่มีที่จอดรถเดี๋ยวก็หาวิธีไปกินกันได้ ใช่ไหมพี่มะม่วง ชอบกินอาหารไหมอาหารอร่อย
ชอบสิคะ
ชอบ ตรวจสอบจอนซ้ายขวามันเท่ากันแล้วเนี่ย จอนซ้ายขวาหนึ่งเท่ากันสอง บางเท่ากัน ข้างไหนที่สีมันเข้มกว่าแล้วก็อะไร เราอาจจะเอา กรรไกร มาอะไร ดีฟพอยต์ออกเฉพาะจุด ตรงนี้ผมเห็นว่ามันหนาตรงนี้ บางทีสีมันดำเฉยๆแล้วก็เกลี่ยสีออกมันจับจาง พอยออก พอย บิดกรรไกรไปด้านซ้าย บิดกรรไกรไปด้านขวา ตัวไหนหนา ตัวนี้หนาเนี่ย ดีฟเข้าไป เฉพาะจุด ดีฟเข้าไป ผมสามสีตัดง่ายที่สุดเนี่ย ถ้าเราเข้าใจ ถ้าเราไม่เข้าใจก็ตัดยากที่สุด มันจะกลับกัน ฉันในก็ฉันเพียน ให้มันโค้งอะไร โค้งมันครึ่งวงกลม โค้งๆหน่อย อย่าเสียให้ตรง ถ้าตรงมันไม่สวยเพราะว่าอะไร ใบหน้าลูกค้าน่ะกลม เราต้องตัดโค้งตามใบหน้า ไม่ใช่ไปตัดตรงทื่อๆตลก เขาไม่ทำกันตรงเนี้ย พอยนะสูงเข้ามาพอย พอย ก็คืออย่าไปคว้านเยอะนะให้มันชนใบหูพอดี มันจะสวย ชนใบหูพอดี ดูซ้ายแลขวา มันเท่ากันคืออะไรจบนะครับ ตรงนี้เห็นไหมตรงนี้อะไร สับให้บาง ยกขึ้นแล้วสับ สับ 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 เขย่าเขตผมบอก ตรวจสอบอะไร ตรวจสอบ ปลายผม ตรงไหนที่เห็นว่ามันหนาตัดออก ตัดออก ตัดออก แน่นอนนะครับว่าด้านหน้าจะสั้นข้างๆสั้นแต่ข้างหลังตรงนี้ยาวนะ ต้องมีเท่าไหร่3 นิ้ว มันถึงจะอะไร มันถึงจะมีความทุยนะ ความทุยอยู่ที่หลังศีรษะนะครับ ด้านหลังใบหูนะครับ ตรงไหนหนาก็ตัดออกนิดหน่อย ทรงเสยอะไรเสยสั้น ซาลอนต้องตัดให้ได้ทุกคนนะทุกร้านนะ เพราะว่าเอาไปตัดได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย ถ้าไม่เรียนมามันตัดไม่ได้ต้องไปเรียน ปิดพอยออก เป่าแห้งหรือว่าจะเซ็ตตั้งๆมา
เอาไม่ต้องตั้งนะคะธรรมดา
ทรงนี้ไม่ต้องเซ็ตก็สวย นะตัดผมเสร็จสะบัดสะบัดสะบัดเดินเดินออกจากบ้านได้เลย ไม่ต้องไดไม่ต้องเป่าก็ได้นะถ้าต้องการความสบาย นะครับก็คือกระโดดน้ำเนี่ยขึ้นมาก็ยังเป็นทรงนี้อยู่ดี ถ้าอยากจะเซตก็ใส่แว็กจัดทรง นะ ใส่แว็กจัดทรง ไม่ต้องไปไดเอาเป็นเอาตายมากนะ ก็คือไดให้มันเข้ารูปเข้าทรงผมใส่แว็กจากตรงนี้นึงนะ พอเป็นแนวทางในการเรียนรู้ของ นักเรียนช่าง ไม่จำเป็นต้องเจอหน้าช่างใหญ่นะก็สามารถ เป็นลูกศิษย์ลูกหากันได้ขอให้มีการนับถือ เคารพด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์นะ ไม่ต้องมาเจอช่างใหญ่ก็ได้ ดูผ่าน YouTube ไปเลย นะช่างใหญ่อนุญาตนะครับ ให้นำคลิปนี้เอาไปสอนนักเรียนช่างในสถาบันในโรงเรียน ได้ทั่วโลกนะ ครับทุกคลิปช่างใหญ่ได้ขออนุญาตขอความอนุเคราะห์ ขอความเมตตาจากลูกค้าแล้วนะครับ ให้นำไปเผยแพร่ได้นะไม่มีลิขสิทธิ์นะ แต่พวกเธออย่าเอาไปผู้ยี่ผู้ยำก็พอนะครับให้มันดูให้รู้เรื่อง ถ้าไปตัดต่อหรือผู้ยี่ผู้ยำใหม่มันจะไม่รู้เรื่องนะ เนื่องจากอะไร มันจะเละเทะนั่นเอง ใส่แว็กจัดส่ง ส่องแล้วส่องอีก ถ้าไม่สวยก็อย่าเพิ่งให้ลูกค้าออกจากร้านขย้ำ ยุ่มขย้ำให้มันอะไรให้มันมีวอลลุ่มขึ้นมานะให้มันมีความทุย แล้วก็กำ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 นะ ข้างบนก็อย่าบางมากต้องยั้งมือนะ ตรงไหนควรสไลด์ออกตรงไหนควรเก็บความหนาไว้ นะตรงไหนเนี่ยหน้าผากจุดมงกุฎ จุดคลาวเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยลูกค้าบาง ยกขึ้นมาดูตรงเนี้ย ห้ามสั้นห้ามบาง นะ point cutting ไปปลายนิดเดียวนะครับ ต้องดูให้มัน balance ให้มันอะไรให้มีเนื้อผมรอบ นะ ใส่แว็กอีกนิดนึง วันนี้ใส่สเปรย์อ่อนๆไหม
ไม่ต้องค่ะ
ทำไมมากน้อยอย่างพี่ ไม่ได้ไปไหน
อ่ะใส่นิดนึงก็ได้จ้ะ
ไม่อยากขัดใจประชาชน จัดทรงนะ ให้ทุกคนนะครับเอาไป จัดทรงเอาเองนะมันมีวิธีการจัดทรงเยอะแยะไปหมดเลย จัดแนวพังแนว เรียบร้อยแนวผู้ใหญ่นะครับก็ดูด้วยว่าลูกค้าอยากได้แบบไหน นะ ขย้ำขย้ำ จะสีสเปรย์ล็อกมันก็ สุดแล้วแต่จะเรียนนะ ตรงนี้ก็โยกโยก โยกปลายผมมาด้านขวานะครับ เซ็ตผมครับจอนดึงดึงให้มันตกธรรมชาติแนบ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 จอน ข้างหน้าพี่มะม่วงชอบย้อยกันแดดหน่อยไหมเอาไว้ กันแดดหรือจะยกตั้งขึ้นเลย
อ่าย้อยก็ได้
ย้อยเอาย้อยด้วยตั้งด้วยดีไหม
อืม อ่ะ
อ่ะ
ลองดูแบบตั้งนี่คือ
ก็นี่ไหนก็ตั้งขึ้นมาเลยพี่เปิดโหเฮงเปิดหน้าผากมาเลย
อ่า ลอง อ่ะ
นะให้หน้ายาวกว่าเก่าอีกทีนี้
แต่
ชอบไหมอีก หรือชอบย้อย
อืม ชอบแบบย้อยมากกว่า
ย้อยก็ย้อยตามใจ
ย้อยนิด
ครับพี่ ย้อยนิดย้อยหน่อย ร้านกำเนิดซาลอนนะครับตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน 52 ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญ เขตสายไหมนะครับกทมถ้านั่งรถไฟฟ้า BTS ให้ขึ้นสายสีเขียวนะครับมาลงที่สถานีสะพานใหม่ครับออกประตู 4 เดินเข้าซอยไม่เกิน 50 เมตรร้านอยู่ขวามือนะ จอดรถส่วนตัวก็จอดได้ที่ตลาดยิ่งเจริญนะครับนั่งลิฟต์ข้ามฝั่งมาหรือ จอดที่ ซอยพหลโยธิน 52 แยก 3 นะครับอยู่เยื้องๆกับ ร้านช่างใหญ่นี่เองนะครับ ปากซอยมันจะเห็นเป็น ร้านไก่ย่าง5ดาวนะ มีที่จอดรถนะครับทั้ง2จุดนะมีค่าใช้จ่ายทั้ง2จุดเลย ถ้าท่านใดมีคนขับมาให้ก็ลงหน้าร้านเลย ไปจอดที่โลตัสบิ๊กซีก็ได้นะครับ จะได้ไม่ต้องมานั่งรอเบื่อเสียอารมณ์กัน ทำผมนานเป็นชั่วโมง ถ้ามีงานสีเคมีดัดมันก็ยิ่งนาน ยัมมี่ยัมมี่พีพีวีหน่อยไปถอย วันนี้ช่างใหญ่จะไม่ใส่สเปรย์นะ จัดทรงให้ดูเฉยๆนะครับ ให้ดูเฉยๆให้รู้ จับผมให้ขมวดผ้าแบบเนี้ยจับเนี้ยแล้วก็ค่อยๆปัดกวาดออกนะ ขออนุญาตลูกค้านะครับเราเป็นผู้หญิง เป็นผู้ชาย เป็นช่าง นะก็ทำให้มันนิ่มนวล นะเพราะเป็นใบหน้าเขาขออนุญาต ปัดกวาดออกนะ เดี๋ยวจะตัดผมนะครับกับช่างใหญ่ ผล เศษผมที่อยู่ใบหูนะครับใช้ นิ้วชี้อะ รองใต้ผ้านะครับแล้วก็ขุดๆลากๆออกมานะครับไม่ต้องไปให้ลูกค้าสั่งนะ เราต้องมีจิตเป็นบริการนะครับ นะเลือดออกนะ สร้างความประทับใจนะครับใครไม่เคยทำก็ทำซะเบื้องต้นก็ดูแลพ่อแม่อันดับแรกที่ท่านมา อยู่กับเรานะ ตัดผม 1,000 บาทต่อ1ทรงนะครับ 0819856234 และ 062-548-3999 นะวันนี้ขอลาไปก่อนฝากขอบคุณนะครับขอบคุณพี่มะม่วง มาทุกครั้งก็ใจดีนะอนุญาตถ่ายวิดีโอนะก็เอาไปต่อยอดสร้างงานสร้างอาชีพนะให้ฟรีๆไม่มีเงื่อนไขนะสอนฟรีเฉพาะใน YouTube ฝากบอกทุกคนด้วยนะ จะมาเรียนก็มีค่าใช้จ่ายนะ มีค่าเล่าเรียนมีค่าอุปกรณ์การเรียน ใช้เวลาในการเรียนนะ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย